เดือนนี้เลข2เนี่ยผมก็บอกแล้วว่า ในเลขแรกเราน่าจะไม่มีปัญหาแต่เลข2ถ้า
ครับ
ผลงานยังไม่ดีด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ เรื่องของเงินกระแสแฟนบอลยังไม่เข้ามาเนี่ย ถ้าเรา ไม่มีเงินเข้ามาตรงนี้จะได้เงินเหลืออีก
อืมอืม ครับ
500,000ของการกีฬาเราก็ตั้งเป้าเลยเอาเงิน500,000นี้ตั้งใครจะสู้ก็สู้
อืม
เราพูดชัดเจน
ครับ
ผมนี่เป็นคนชัดเจนเลยถ้าไม่มีต้องบอกไม่มีก่อนแต่ถ้ามันมีบัตรผ่านประตูหรือกระแสต่างๆมันเข้ามาแล้วก็มาช่วยกันอีก
อืมอืม ครับ
นะครับคราวนี้ในการบริหารจัดการเนี่ยบางทีแฟนบอลหรือบางกลุ่ม
อืม
เนี่ยไปเดินพูดกัน โอ้โหทางนู้นอบจ.
อืม ครับ
ให้มา10 ล้านบ้างอย่างนั้นก็พูดกัน
อืม
นี่มีคนจะมาเทคโอเวอร์ทีม
อืมอืม
ผมนี่รำคาญพวกนี้ที่สุด
อ่าอ่า
พูดกันบางคนว่าเอาเงินมาให้ผม3 ล้านแล้วอย่างนั้นเองผมโอ้โหเนี่ย ขอให้มาเถอะ
อืมอืม
ก็พูดมา3 ปีปีนี้ปีที่4ถ้าวันนั้นจำได้ยังอยู่กับผมเลยว่าใครจะเข้ามาทำตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาล
ครับ อืม อืม
ผมเป็นเพียงแค่ฟันเฟืองหนึ่ง
ครับ
ที่มีผลักดันให้สโมสรมันเกิดขึ้น
อืม
และเดินต่อไป
ครับ
แต่ด้วยบารมี
อืม
ศักยภาพยังไม่ได้
อืมอืม
ยังไม่ได้ฉะนั้นถ้ามีคนมาเนี่ย
ครับ
มาทำจริงๆนะฮะผมเนี่ยจะช่วยด้วย
อืม
ยินดีมาให้ทำเลยแล้วก็ช่วยด้วย
ครับ
นะฟุตบอลสโมสรสุรินทร์เนี่ยมันต้องเดินต่อไป
อืม
นะครับเช่น อย่างปีที่แล้ว
ครับ
ท่านผู้ว่าเสริมเนี่ย ท่านมาทำโอ้ท่านจัดการเนี่ย
อืม
ถือว่าดีไม่ดีแล้วผมก็รู้ปีหน้าเนี่ยเกิดท่านย้ายอ่ะ แล้วก็จริงๆ
อืม ครับ
พอท่านย้ายไปปัญหามีแน่นอน
อืม
ถูกไหมครับเพราะผมเป็นผู้จัดการทีมจริงๆไม่ได้หาตังค์แต่2
ครับ
ปีแรกผมหาตังค์
ครับ
ปีที่3ท่านผู้ว่าเสริมมาผมไม่ต้องหาเลย
อืมอืม
แต่ปีนี้พอท่านผู้ว่าคนใหม่มาท่านนิรันดร์
ครับ
กัลยาณมิตรท่านเข้ามาเนี่ย ผมว่าดีนะ
อืม
มันจะทำให้สุรินทร์เนี่ยยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง
อืม
เพียงแต่ขอความอนุเคราะห์นะขอบารมีจากท่านเนี่ยช่วยกันบอกกับคนสุรินทร์ให้ซื้อบัตรมาดูซื้อเสื้อมาดูเนี่ยผมืว่า
ครับ อ ม
ของจริงต้องอย่างนี้
ครับ
นะจะไปอิงการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ลำบาก
อืม
แต่ถ้า นักการเมืองมาเลย ไอ้ทุ่มเลย50 ล้านทำมีแผนเงี้ยผมว่าต้องให้เขาทำใครจะบอกว่าเอ้ยถ้าคนนี้มาทำหาเสียงต้องให้เพราะเขากล้าเอามาลง
อืมครับ ครับ
ผมเนี่ยยินดีเลยใครก็ได้
อืม
แต่ถ้ายังไม่มีใครจะเข้ามาจริงคนที่มีบารมีที่สุดคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ผม happy ที่จะมีท่านผู้ว่าเป็นประธานสโมสร
อืม
แล้วก็มีการ ผลักดันต่างๆเพียงแต่กำลังคุยกับท่านจะนำเสนอท่านว่าหลังจากปิดเลกแรกเนี่ยถ้ายังไม่มีใครที่นำเสนอเนี่ยเราน่าจะ
ครับ
ให้สโมสรมาเดินได้
อืม
ก็คือให้ทางจังหวัดช่วยในเรื่องของท้องถิ่นนิยมผลักดันให้เกิดกระแส
ครับ อืม
ที่ซื้อเสื้อซื้อบัตรผ่านประตูมาดูให้ท้องถิ่นช่วยประชาสัมพันธ์ตามอำเภออบต.ต่างๆมาช่วยกันผมว่าตรงนี้แหละ
อืมอืม ครับ
แล้วเรา จะมีเงินหรือไม่มีเราบอกเด็กได้
อืม
เด็กยินดีเนี่ยยินดีที่จะสู้กันโดยเฉพาะเด็กสุรินทร์แต่ตัวต่างชาติเนี่ยยังไงเราก็ต้องจ่าย
ครับ อืม
ต้องประคองเพราะว่าเขา ต้องกินต้องอยู่
ครับ
นะครับ
อืม
ตรงนี้มันจะทำให้สโมสรเดินได้จริงๆแล้วก็แข็งอาจจะเปลี่ยนอีกกี่ท่านมาเนี่ยผมว่ามันก็จะเดินไปอย่างนี้
ครับ
แล้วก็นี่คือข้อเท็จจริงฉะนั้นการทำฟุตบอลเนี่ยอย่างผมมาทำอย่ามามองว่า ผมจะมามีผลประโยชน์
อืม
ไม่มีหรอกฮะใครมาทำบอลมีผลประโยชน์มีแต่จ่ายมากหรือจ่ายน้อย
ครับ อืม
นะครับและถ้าผมเนี่ยทำฟุตบอลแล้วรวยนะ
ครับ
ผมก็จะแสดงบัญชีให้เห็นเลย
อืม
ว่าเนี่ยสโมสรฟุตบอลสุรินทร์ FC มีกำไรจากบัตรผ่านประตูของที่ระลึกปีนี้เท่าไหร่
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ผมจะประกาศเลยวันนี้เราซื้อรถทัวร์สโมสรมาจากเงินกำไรต้องประกาศ
อืม
แต่จะผลักดันให้มันเกิดตรงนี้ได้
ครับ
อย่าไปโจมตีกันว่ามาทำแล้วไปโกงไปกิน
อืม
เอาเงินตรงไหนอ่ะ
อืม
แล้วผู้ที่พูดเนี่ย ลับหลัง
ครับ
ผมไม่เห็นใครมาถามผมต่อหน้าเลย ผมจ่าย2 ปี ปีที่3ท่านผู้ว่าเสริม แล้วมาว่าเรา ถ้าเราว่าคืนอย่าโกรธนะมันเป็นเรื่องของเนี่ยเราว่าเพื่อชี้แจงฉะนั้นการทำฟุตบอลต้องให้คนสุรินทร์ร่วมมือกัน
อืม ครับ
แม้กระทั่งคนที่มาว่าผม แต่ผมไม่ทราบนะว่าใครแต่ถ้าคุณมาทำนะผมยังช่วยคุณเลย
อืม อืมอืม
ผมกล้าถอยมาให้คุณทำ
ครับ
และผมจะช่วยคุณด้วย
อืม
เพราะอะไรฮะเราต้องการคนที่มีศักยภาพมาช่วยกัน
ครับ
ต้องการคนสุรินทร์มาช่วยกัน
อืม
แต่ถ้าวิจารณ์ในสนามเช่นเอ๊ะทำไมบอลแพ้
อ่า
เราคนสาธารณะเราต้องยอมรับ
ครับ
นี่คือในเมื่อคุณมาทำทีมแล้วอะ คุณทำทีมแพ้คุณทำทีมอะไรเงี้ยเราต้องเขาว่าได้เราซื้อบัตรมาดูเนี่ยผมยอมรับ
อืม ครับ
แต่ถ้า ผมจ่ายมาแล้ว เรามาดูแลกันมา วันหนึ่งมีคนมาว่าเราเนี่ยบางทีเราท้อนะ
อืม
เราท้อมากเราถามอุ้ยแล้วเรา ทำทำไมอ่ะ
ครับ
ก็มีคำถามถามตัวเอง
อืม
แต่จุดหนึ่งเราก็มองว่าโอเคคุยกับน้องๆเข้าใจกัน เด็กก็เข้าใจมีก็มีไม่มีก็คือไม่มีก็ต้องบอกเด็กตรงๆ
ครับ
ผมเป็นคนพูดอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่ละ
อืม
ถ้าผมไม่มีผมจะบอกเลยเราไม่มีเงินนะใครจะอยู่จะสู้กันเราก็จะไปกัน
อืม
แต่เนี้ยเราก็บอกเลขแรกคงไม่มีปัญหาถ้าจะมีปัญหาคือเลข2
ครับ
ฉะนั้นเรื่องฐานเงินเดือนน่าจะมาปรับกันใหม่ตอนเลข2
ครับก็คือปรับฐานเงินเดือนกันใหม่เลขสองอันนี้ข่าวหนึ่งที่ผู้ชมสงสัยมากเรื่องของการขายทีมเนี่ยมาจากประเด็นนี้หรือเปล่าครับ
ครับ
เรื่องของการประกาศขายทีมหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยมันมาอย่างไร
คืออย่างนี้
ฮะ
มีแต่คนพูดไงฮะพูดมานี่
ครับ
ถ้า ผมไม่ทำนะเขาจะทำ
อืม ครับ
จะเอาเงินมาให้ผม3 ล้าน
อืม
วันนั้นก็ยังอยู่กับผมนะ
ฮะ
มีใครมาผมบอกนี่ มาจริงเถอะ
ครับ
แต่ไปพูดแล้วก็ทำให้มันกระเพื่อม
อืมอืม
เงินอุ้ยผู้จัดการทีมได้เงิน3 ล้านแล้ว
อืม
มันมีตรงไหนอะผมยังบอกเลยว่าถ้าได้จริงนะผม3
ครับ
ล้านนี่ให้มาให้ผมต่อหน้านะแต่ผมจะนัดนักข่าวมาแถลงข่าวรับเงินปุ๊บคืนให้อีก
อ๋อ อืม
หาสปอนเซอร์ช่วยด้วย
ครับ อืม
นะครับขอให้มาจริง
อ๋อนี่ก็คือที่มาของการประกาศขายที่ก็คือมีคนอยากทำเยอะแต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาคือพูดอย่างเดียว
คื อเขาอะคิดว่าข่าวลงปีที่แล้ว
อ่า
มีเงิน5 ล้านจากสมาคมฟุตบอลอุดหนุน
อ่าอ่า ครับ อ๋อ
ใครก็อยากทำ
อ๋อ
คำนวณแล้วทำทีมนี่5
ครับ
ล้าน
อืม
ขายบัตรขายของที่ได้ 5-6 ล้านน่าอยู่ในงบนี้ซึ่งอยู่จริงๆในงบประมาณ 5-6 ล้านการทำทีมตอน1
อืม ครับ ครับ
ปี
อืม
ใครก็อยากทำ
อืม
นี่ก็ฝากถึง สมาคมฟุตบอลด้วย
ครับ
ต้องมีมาตรการอย่างเราทำมาเนี่ย3 ปี 4 ปีปีนี้ถ้ามันมี5
ครับ
ล้านจริงนะ สมาคมจะให้ใครทำ
อืม
กับคนที่สู้มา กับ นักการเมือง
อืม ครับ
แต่ผมยินดีถ้านักการเมืองคนนั้นมาแล้วมาลงเลย20 ล้านแล้วเงินเข้ามาให้เขาทำผมช่วยด้วย
อืม อืมอืม
ใครก็ได้นะ
อืม
ไม่เลือกเลยว่าจะอยู่พรรคไหน
อ๋อเขา
แต่ว่าเวลาใครว่ามันโดนผมคนเดียวนี่
ครับ อ่าอ่า
อ่ะ ผมอยู่ตรงกลางผมก็พูดไม่ได้
ครับ อืม
นะฮะเพราะการบริหารจัดการนะวันนี้เราก็ยังอิง จังหวัดอยู่
ครับ
นะครับก็ยังมี พี่ๆเจ้าหน้าที่ของ หัวหน้าส่วนราชการเขาช่วยเราอยู่ฉะนั้นฟุตบอลมันอิงตรงนี้ได้มันต้องอิงก่อนเราเหมือนลูกอ่ะท่านผู้ว่าเหมือนพ่อต้องประคองอ่ะ
อืม ครับ อืม อืม
ใครว่าลูกให้ว่าด้วยต้องมั่นใจว่าลูกเราดี
ครับ อืม
ถ้าเช็คลูกไม่ดีอย่าเอาลูกอยู่ อย่างผมนะผมไม่ดีจริงผมไม่กล้าอยู่ดังนั้นใครว่าผม
อืม
ผมว่าคืนอย่าโกรธนะเพราะคุณไปเดินพูดถ้าบางทีผม
ครับ
อยู่พัทยาผมก็ไม่ได้ไปเสียอะไรแล้วผมมาด่าผมแต่ผมบอกว่าผมไม่กังวล
อืม ครับ
ไอ้เรื่องโดนด่าปีที่แล้วผู้ว่าเสริมทำเนี่ยติดป้ายด่าผมทั้งปี
<laughs> ครับ ก็ เป็นตอนแรกก็มีคนสงสัยเยอะมากเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าโอ้โหทำไมเหรอสุรินทร์
ครับ
FC นี่ที่ไร้ไม้ต่อขนาด